นี้ผมจะลองเล่น John Doe และ Jason และมาสรุปกันว่าใครคือตัวที่ดีกว่ากัน ใครเลือก John Doe ให้กดใจ ใครเลือก Jason ให้กดติดตาม โอเค เริ่มกันเลยที่ John Doe มาเริ่มกันที่ stat ก่อนอย่างแรกนะ ตอนนี้ผมมีการปรับเปลี่ยน OC ใหม่นิดหน่อย โดย John Doe นั้นจะมีความยากในการเล่นอยู่ที่ 5 ดาว มีเลือดอยู่ที่1,500ความเร็วอยู่ที่ 9 เวลาวิ่งก็คือ 27.25 ความเร็ว แล้วก็มี stamina 110 เสีย stamina ตอนวิ่ง 9.5 แล้วจะได้ stamina หลังจากหยุดวิ่งวีละ 21 มีราคาอยู่ที่ 1,000 แต่จะราคาแค่ 318 บาท แค่เฉพาะวันที่ 18 มีนาคมเท่านั้น passive หรือ skill ติดตัวถ้า John Doe เดินหรือวิ่งจะมีควันทำให้ติดสถานะ corruption 2 จะทำ damage นะ แต่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ passive ที่ 2 ถ้า John Doe โดน stun John Doe จะเร็วขึ้นหลังจากหาย stun เป็นเวลา 2 วินาที Corrupt Energy John Doe จะทำการปล่อยหนาม26 อันตามการหันหน้า cooldown 18 damage 12 ต่อหนาม 1 อันนะคะ skill 2 Digital Footprint John Doe จะกระทืบเท้าและสร้างกับดัก ถ้าโดนจะติดสถานะ corrupt 1 skill 3 404 Error John Doe จะเหวี่ยงแขนและมองเห็นผู้เล่นฝ่ายผู้รอดชีวิตเป็นเวลา 4 วินาที
ของตานี้นะครับ ผมได้กดมาเป็น John Doe กำลังเริ่มเล่นแต่ตอนนี้ผมติดดินอยู่นะโอเคเพราะฉะนั้นผมจะเริ่มหาผู้รอดชีวิตแล้วนะโอเคเราตอนนี้เราเจอกับผู้รอดชีวิตคนแรกแล้ว เขาคือในส่วนของอีเลียส skin อะไรสักอย่างนี่แหละแต่ผมเรียก skin close to me นะครับอีเลียสได้พาเรามาหาเรากลุ่มเพื่อนของเขาฟันไปเลยครับ ตอนนี้ผมไล่ในส่วนของเกณนะไล่ไม่โดนฟันต่อเชลกี้เข้ามาบล็อกนะครับ ตอนนี้ แต่ตอนนี้เชลกี้มันเหยียบรอยเท้าผมนะ มันก็เลยติดสถานะ ผมพุ่งหนามพลาดนะ ตอนนี้ผมติดโอเค ผมติดคือผมไปไม่ได้ จังหวะนี้นะครับ มีคนที่ติดเหมือนกับผมเขาคืออีเลียสผมเลยไล่ตีนะครับ แต่บางครั้งอาจจะตีไม่โดนเพราะลืมสะบัดหน้าจอ ตอนนี้ผมไล่ในส่วนของอีเลียสอยู่นะ เสกน้ำไปเลยน่ะ ตอนนี้ผมรู้ว่าเกมมาข้างหลัง แต่มันไม่รู้เลยว่า cooldown ผมหายแล้ว ผมก็เลยไล่ตีกับมัน ผมไล่ตีก็โดนแล้วไปกันต่อครับ โอ้ยชนกำแพง โอ้ยชนส่วนของเกนะครับ มันบล็อก skill ผมได้และตอนนี้มันเตรียมตัวต่อยสวนแต่ต่อยพลาด ตอนนี้ผมกำลังไล่เกอยู่นะ พร้อมกับในเวลา1 นาทีนะครับ เนื่องจากคราวนี้ผมเล่นในโทรศัพท์ไม่ค่อยถนัดแต่ถ้าเป็นในคอมนะ ใช้ได้ ตอนนี้ผมกำลังแบบวิ่งไล่เกตอยู่นะ ตอนนี้เกตขึ้นไปทางคฤหาสน์นะ แต่ตอนนี้เล็งไปฝั่งของอีเลียสแทนเพราะมันให้เลือด มันค่อนข้างโกงเลยทีเดียว ตอนนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ skill ไอ้นี่นะ skill มองกับ skill ไอ้นี่ skill กับดัก ตอนนี้ได้พุ่งชนไปโดนสักตัวหนึ่งนะครับ ผมได้ไปวิ่งไล่ของ 007 N7 skin A skin อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ มันเหมือนตัวละครของ Team Fortress 2 อะแต่ช่างมันก่อน ตอนนี้ผมกำลังวิ่งไล่ตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดอย่าง Two Time นะ กับเวลาตอนนี้เหลือแค่1นาทีกว่าๆแล้ว ไม่น่าไหว ตอนนี้ผมเลยทำการเหมือนจะตีให้เชลกี้มันตกใจเล่น แต่กด skill ตอนนี้เชลกี้โดน damage ไปเต็มๆ แล้วกำลังไล่ตีในส่วนของเกสไมสโตนนะ ไล่ตีอยู่ตอนเนี้ย ตีรัวๆเลย แต่มีครั้งที่ตีพลาดบ้างนะ ตอนนี้ผมกำลังไปหาในส่วนของเกสนะ Energy หมดแล้วก็เลยต้องใช้ skill หนามนะ ตอนนี้ไล่ไปละ โอเค ผมโดนในส่วนของ 007 N7 นะ ผมก็เลยไล่ฟันไปก่อน ไล่ฟันไปก่อน ไล่ฟันทำ damage ไปก่อนเผื่อจะมีแบบโอกาสทำให้ผมชนะอยู่ ไล่ตีไปเรื่อยๆนะ จะโดนในส่วนของเชลเลกี้บ้างนู่นนี่นั่นที่มันเข้ามา เข้าใกล้ๆ ตอนนี้โดนไปอีกแล้วนะครับ ไม่รู้นะว่าเป็นตัวอะไร แต่ผมก็ไล่เลยครับ <coughs> ตอนนี้ผมก็เลยไล่ฟันเลยนะ เนี่ย ตัวไหนฟันได้ก็ฟันให้หมดเลย ตอนนี้เหลือแบบแค่ไม่กี่สิบวิสุดท้าย ไม่นะ ผมแพ้ ในส่วนของตาของ John Doe ผมก็แพ้นะแต่ไปที่ในส่วนของตัวเจสันกันเลยดีกว่า โอเค เรามาว่ากันด้วยเรื่องของเจสัน มีความยากในการเล่นอยู่ที่ 2 ดาว มีเลือดอยู่ที่ 1,250 มีความเร็วในการวิ่งปกติอยู่ที่ 9 ถือว่าช้ามาก ต่อไปมีความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ 28 นะ ถือว่ากลางๆ ต่อไปคือ stamina สูงสุด 110 ถือว่าปกติทั่วไปฆาตกรมันก็เท่านี้สูญเสียตอนวิ่งประมาณ 9.5 วินะ stamina แล้วก็ได้ stamina คืนถ้าอยู่นิ่งๆ เป็นเวลา 1 วิอ่ะ จะได้คืน 21 ทุกตัวเลยอ่ะ มันก็เป็นเงี้ย skill ต่อไป Behead หรือ skill ตัดหัวนั้น มี cooldown อยู่ที่ 18.5 วินาที แต่จะเหลือ 12 วิถ้าเรากด skill ulti จะมี damage 20 แต่ถ้าเรา ulti จะเป็น 35 ต่อไปคือเผาแก๊สหรืออะไรสักอย่างในแหละในภาษาอังกฤษลืมละ จะมี cooldown อยู่ที่ 40 วิ แต่จะเหลือ 32 ถ้าเรากด ulti damage จะเป็น 50 แต่ถ้า ulti อ่ะคือ 70 เลย คือตี 3 ทีตาย ถ้ากด skill นะตี 3 ทีตายเลย skill ต่อไป Enrage หรือว่าจังหวะแห่งความโกรธ cooldown 30 คือเจสันน่ะ มันจะเข้าสู่โหมดโกรธแล้วมันจะตีแรงขึ้น แต่ว่ามันจะวิ่งไม่ได้ แต่ถ้า stamina เราไม่เต็มอ่ะ มันจะเด้งขึ้นรัวๆ แต่ถ้า stamina เราเต็มอ่ะ มันจะค่อยๆลดลง คือ skill เนี้ยมันจะแรงขึ้นทุกอย่างเลย ผมเล่นเจสันใน skill ของ Barber หรือ skill คนตัดผมนะ เนื่องจากมันมีข้อดีหลายอย่างแต่จมดินอีกแล้ว โอเค ไปเริ่มกันเลย อย่างแรกเลยนะ คือผมอาจจะตามหาผู้รอดชีวิตคนแรกที่เจอ น่าจะอยู่แถวๆนี้ นั่นไงผู้รอดชีวิตคนแรกคือเจส skin ของ มาฮีโร่เอ้ยอะไรนะจูจูสึจูจูสึ ตอนนี้เราวิ่งไล่เขาไปแล้ว แต่เราโดนตันกลับ ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นที่ผมฝีมือใช้ไม่ได้เองแหละ โอเค ไปกันต่อเลยนะครับ โอเค เราวิ่งไล่นะ เราใช้จังหวะแห่งความโกรธนะ เพราะว่ามันจะแรงขึ้นแล้วก็ตีไกลขึ้นนิดหน่อย น่าจะได้เปรียบ แต่รู้สึกว่าเราน่าจะเสียเปรียบแล้ว ผมเลยหันไปตีเชลสกี้แทน นี่นะเชลสกี้ แต่ว่ามันเป็นอะไรไม่รู้มัน bug energy ไม่ขึ้น energy ไม่ลงแล้วก็ค้างท่านี้ด้วย ฟันคืน โอ้ย ดูดิทุกคน มันเดินไม่ได้ เอ้ย มันวิ่งไม่ได้ มันวิ่งไม่ได้ ดูดิ bug อะไรอ่ะ เฮ้ย กูจะแพ้แล้ว bro มึงแก้ bug ทีนี้ dev ช่วยกูก่อน GM ไม่เกลียดกู กูจะวิ่งได้ไงเนี่ย กูกดวิ่งรัวๆแล้ว ไม่ติด energy ไม่ลดด้วย อะไร GM แม่งเกลียนกู โอ้โห แม่งพุ่งมาชนกูเลย กูยิ่งโมโหโหอยู่ เดี๋ยวกูฆ่ามึงตัวแรก มึงโดนกูจังหวะความโกรธแน่ โอ๊ย เฮ้ยทำไมมันตีไม่เข้าอ่ะ hitbox อยู่ใกล้เนี่ย อะไรกูว่าไม่ใช่ละกูว่ามันต้องเป็นที่เรื่องอะไรสักอย่าง hitbox ทำไม hitbox มันไม่ติด bro มึงเขียนสคริปต์ยังไงเนี่ย มึงรอ2วิแล้ว damage ค่อยติดเหรอ โอ้โห ฟัน4 damage อย่างเบา damage แค่4โอ้ย เมื่อไรจะตายในเกต ไม่ใช่ละ กูว่าไม่ใช่ละ ว่าไม่ใช่ละ เนี่ยกว่ากด skill จะติดนะ ไม่ใช่ละ มันไม่ใช่ละ มันไม่ใช่ละ ว่าไม่ใช่ละ กูว่าไม่ใช่ละ มันแบบไม่ กูว่าไม่ใช่ กูว่าไม่ใช่ ไม่ใช่จริง อันนี้ไม่ใช่จริง อันนี้ไม่ใช่จริง แปลกๆ กด skill เนี่ย กด skill ไม่ติด เฮ้ย กูกดไม่ติด กูกดแล้วนะเนี่ย เออ เนี่ย เดี๋ยวเปิด ping แป๊บ เดี๋ยวมึงดู ping กับกูนะเพื่อน ดู แม่ง60 70 80โอ้โห แม่งกูว่าละตีไม่ค่อยโดน damage ไม่ค่อยติด กูแพ้เหอะอย่างเงี้ย มึงดู ping ดิ ทุกคนมึงดู ping มึงดู ping มึงแบบ โอ้ กูเครียดว่ะ มึงดู ping ดิ มึงให้กูทำไง มึงดู ping กูไม่ไหวแล้ว ping เยอะเกิน มันให้อะไรกูเล่นเนี่ย ping อย่างเยอะ แม่ง แพ้เหอะ แม่ง ping ขนาดเนี้ยยอมแพ้มากเลยอ่ะ ทุกคนดู ping ดิ เนี่ยวิ่งไล่ใครก็ไม่ได้บ้าอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยอย่างเครียดเลยอ่ะทุกคนดูดิ คือแบบ ping กูเยอะเกินโทรศัพท์กูโคตรโอ้แพ้ โอ้พอแค่นี้ดู ping แม่ง70 80เออแพ้นะ คลิปนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อย่าไปเล่นเกม Forsaken ในโทรศัพท์ ping โคตรเยอะ